โต๊ะทำงานมินิมอลในงบแค่หลักร้อย สวัสดีค่ะทุกคนเราไปกดสั่งโต๊ะทำงานมานะคะ มาดูเลยนะคะว่าจะตรงปกไหม ของเราที่สั่งมาจะเป็นสีขาวขนาดความยาวอยู่ที่ 120 เซน คือเราจะจัดมุมจัดโต๊ะทำงานนะคะ เอาไว้ถ่ายคลิปแล้วก็รีวิวของ ไปเห็นร้านนี้คือรีวิวเยอะมากก็เลยไปจัดมาเลยค่ะ โต๊ะรุ่นนี้ตัวขาจะเป็นงานเหล็กนะคะ แข็งแรงสามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลย วิธีประกอบคือง่ายมากทุกคนแค่หมุนหมุนหมุนเกลียวเข้าแล้วก็หมุนขาเข้าแค่นั้น หลังจากที่เราประกอบขาโต๊ะเสร็จแล้วเราอย่าลืมใส่ตัวกันลื่นที่ขาโต๊ะด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญยางกันลื่นอันนี้สามารถปรับระดับขาโต๊ะได้ด้วยนะคะ ถ้าพื้นบ้านไม่เรียบสามารถหมุนให้ขามันเท่ากันได้เลย ประกอบไม่กี่ขั้นตอนคือเสร็จแล้วทุกคนประกอบง่ายมาก แล้วที่สำคัญร้านนี้มีให้เลือกหลายขนาดเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากตามเดี๋ยวเราจะทิ้งตะกร้าไว้ให้ กดสั่งซื้อได้ที่พิกัดด้านล่างซ้ายมือตะกร้าสีเหลือง มีโต๊ะแล้ว